Joy's Day สัปดาห์นี้นะครับตาวจะพาทุกคนไปที่จังหวัดสิงห์บุรีครับ สิงห์บุรีเมืองเก่าแก่ที่สำคัญในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย เพราะเป็นที่ตั้งของค่ายบางระจัน และยังมีสถานที่ท่องเที่ยวและของอร่อยอีกมากมายเลยนะครับ ที่จะทำให้เราได้สัมผัสถึงบรรยากาศ ความมีเสน่ห์ เอกลักษณ์ กลิ่นอายความเป็นไทยอย่างแท้จริงครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมตาวยุทธรินทองนะครับ และตอนนี้ครับผมอยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรี และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะครับที่มีความสำคัญมากในภาคกลางนะครับ ที่นี่ยังมีประวัติศาสตร์ที่สำคัญอีกด้วยครับ และตอนนี้นะครับผมอยู่ที่นี่เลยครับร้านแม่ลาปลาเผานะครับ ซึ่งเขาบอกว่าร้านนี้นะครับอยู่คู่กับเมืองสิงห์บุรีมาแล้วกว่า ห้าสิบ ปีครับคุณผู้ชม ที่นี่จะมีเมนูอาหารที่น่าสนใจขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวตามผมเข้าไปดูเลยแต่ วันนี้ผมไม่ได้พาคุณผู้ชมมากินอาหารอย่างเดียวนะ ผมยังพาคุณผู้ชมไปที่วิสาหกิจชุมชนมะม่วงหิมพานต์บ้านบางพระนอนด้วยครับ อย่ารอช้าเลยคุณผู้ชม ตามผมไปเลย เอาละครับคุณผู้ชมครับ และตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่วิสาหกิจชุมชนมะม่วงหิมพานต์บ้านบางพระนอนเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ผมอยู่กับพี่ลูกปลาครับ พี่ลูกปลาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ลูกปลาแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อลูกปลาจ้ะชื่อจริงสุนิสาอินเอก เป็นผู้ดูแลของวิสาหกิจชุมชนมะม่วงหิมพานต์บ้านบางพระนอนค่ะ อยู่จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ
อ่าจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ สามารถลากเสียงยาวๆได้นะพี่
สิงห์บุรีอย่างเงี้ยเหรอคะ ค่ะ
<laughs> สนุกสนุกใจจอยครับ
ค่ะ
ถามนิดนึงทำไมถึงมาเริ่มต้นทำวิสาหกิจชุมชนเกี่ยวกับมะม่วงหิมพานต์ครับ
ก็พี่ขายเองมาก่อนคนเดียวอะค่ะ
ครับ
แล้วพอเริ่มมีออเดอร์เยอะก็ต้องจ้างคนแถวเนี้ยค่ะ คนชาวบ้านแถวเนี้ยมาช่วยช่วยอบช่วยแพ็คช่วยแพ็คใส่กล่องขายลูกค้าส่งขนส่ง
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ ก็เริ่มคนเยอะขึ้นเป็นสิบยี่สิบคน ก็เลยต้องก็เลยจัดตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนมะม่วงหิมพานต์ค่ะ
โอ้โห นี่มาโชว์ผมเยอะแยะเลย แนะนำได้ไหมครับว่าที่นี่มีผลิตภัณฑ์อะไรบ้าง
ถ้าหลักๆเลยที่เราอบเองก็จะเป็นมะม่วงหิมพานต์กับ
ครับ
อัลมอนด์ค่ะ
อัลมอนด์นี่
กับอัลมอนด์ใช่
มะม่วงหิมพานต์ตรงนี้
ใช่แล้วก็ที่อบเองอีกก็จะมี
อ่ะอันไหนฮะ
วอลนัทกับถั่วลิสง
วอลนัทนี่เอาวอลนัทอยู่นี่
วอลนัทอันนี้ใช่
วอลนัทอยู่นี่
กับถั่วลิสงอันนี้ใช่ค่ะนอกนั้นก็จะเป็นส่วนใหญ่เลยก็จะเป็นนำเข้าแล้วก็ถ้าจะเป็นถั่วอีกชนิดอื่นก็จะมีถั่วไทยที่รับของชาวบ้านมา
ครับถั่วลิสงครับผม ครับ อืม
เอ่อของชุมชนมาขายให้
ก็คือในละแวกนี้ทั้งหมดเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้นี่อย่างอย่างเงี้ยนี่คือมะม่วงหิมพานต์กินได้เลยไหมครับ
ใช่อันนี้เม็ดดิบค่ะถ้าเม็ดอบแล้วก็จะเป็นแบบนี้ซึ่งเราอบร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ทอดค่ะ
เม็ดดิบ อ๋ออ่ะ นี่ผมให้คุณผู้ชมดูว่ามันแตกต่างกันนะ
อบอย่างเดียวเลย ใช่
นี่ฮะ อันนี้คือแบบดิบนะครับอันนี้คือแบบที่อบแล้ว
ก็จะ ใช่จะไม่มีน้ำมันเลยค่ะ
ครับ
อบร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับคนรักสุขภาพค่ะ
อ๋อคือที่นี่ไม่ทอดอบอย่างเดียว
ไม่ทอดเลยใช่
ทุกอย่างเลยป่ะครับ
ทุก ถั่วถ้าถั่วไทยจะเป็นทอดค่ะ
ถั่วไทยเป็นทอด
ถ้าถั่ว พิสตาชิโอด้วยใช่วอลนัทจะเป็นอบอย่างเดียวค่ะเพราะทอดไม่ดีต่อสุขภาพของคนทาน
ครับ อ๋อ ครับ
แล้วก็สุขภาพของคนทอดด้วยค่ะ
ครับ
ก็คนทอดก็จะก่อให้เกิดมะเร็งได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยตัดสินใจเลยว่าอ่ะ
อืม ใช่ก็เลิกเลิกทอดกันเลย
โอเคฮะ
ใช่ก็มาหาวิธีอบจนได้ความร้อนอุณหภูมิกับเวลาที่เหมาะสม
ครับ
ก็ทดลองกันอยู่นานมากค่ะกว่าจะได้สูตรเป็นสูตรเฉพาะของทางเราที่อบแต่กรอบอร่อยเหมือนทอด
ตอนตอนที่เราคุยกันเมื่อกี้อ่าพี่ลูกปลาบอกว่าเจออุปสรรคเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมไหนเล่าเล่าในส่วนนั้นให้ฟังหน่อย
ใช่กว่ากว่าจะได้สูตรในการ เลิกทอดแล้วไปอบเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
ก็คือแม่ก็ร้องไห้กันเลยว่าแบบกว่าจะได้อุณหภูมิกับเวลาที่มันคงที่อะค่ะ
ครับ
ทดลองกันเป็นเดือนเสียเม็ดมะม่วงเป็นร้อยโลเลยมั้ง
โอ้
<laughs> ก็คือทดลองจนกว่าจะได้สูตรเฉพาะของทางเราอะค่ะ
ครับ
ที่จนกว่าจะได้อุณหภูมิกับเวลาที่เหมาะสมและกรอบ
ครับ
กรอบอร่อยเหมือนเดิมเหมือนคล้าย เลียนแบบการทอดเลยแต่ไม่มีน้ำมัน
อ๋อ และอะไรเป็นจุดเปลี่ยนครับที่ทำให้เอ้ยตัดสินใจแล้วว่าลาออกจากวิศวกรแล้วมาทำตรงนี้โดยตรงเลยดีกว่า
ตอนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ออนไลน์มันขายดีจน
ครับ
ดูสองทางไม่ไหวอะค่ะ คือดูสองทางแล้วก็ทำทางใดทางหนึ่งได้ไม่ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยตัดสินใจว่าออกมาดูธุรกิจตัวเองเลยดีกว่า
ครับ
ก็รายได้ตอนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่มันบูมก็รายได้พอๆกับเป็นวิศวกรค่ะ
โอ้
ก็เลยออกเลยค่ะ
<chuckles> ครับ ก็คือหลังจากนั้นก็คือเป็นจุดเปลี่ยนเลยว่า
ค่ะ ใช่ก็เลยขายของอย่างเดียวตั้งแต่ปีสองพันออกตอนปีสองพันยี่สิบสองต้นปีใช่ก็คือเพิ่งออกมาประมาณปีกว่าเนี่ยค่ะ
ครับ อังั้นผมขออนุญาตถามเรื่องเม็ดมะม่วงนิดนึงแล้วกันเนาะว่า
ค่ะ
พี่ปลาไปเอามาจากไหนครับ
ก็เม็ดดิบอย่างเงี้ยนะคะก็จะรับเม็ดดิบมายังใช้ของอำเภอหนองใหญ่จังหวัดชลบุรีด้วยบ้างแต่เขาเริ่มส่งให้พี่ไม่พอ
ครับ ครับ
พี่ก็เอาของจังหวัดอื่นในแถบภาคกลางแถบนี้ด้วยผสมกันด้วยบ้างค่ะ
อืมแล้วอย่างนี้ขั้นตอนในการ กว่าที่จะมาอบเนี่ยต้องทำอะไรยังไงบ้างครับพี่
กว่าที่จะมาอบก็เริ่มจากถ้าลูกค้าสั่งอันนี้มันจะเป็นเกรด B อะค่ะ
ครับ
ถ้าลูกค้าสั่งมีเกรด A เกรดจัมโบ้อีกอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ว่าลูกค้าออเดอร์เกรดไหนแล้วก็เอามาคัดเม็ดที่ไม่ค่อยสวยออกก่อนนิดนึง
ครับ
จากถ้าเขาหลุดมาจากทางเขาอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เอามาเอ่อคลุกน้ำมันนิดนึงนิดเดียวเพื่อให้มันแบบมีความเต่งตึงอยู่พออบเสร็จอะค่ะก็จะไม่เหลือน้ำมันเลย
อืม
เสร็จแล้วก็คือเข้าเครื่องอบด้วยอุณหภูมิกับเวลาที่เหมาะที่ที่เป็นสูตรของทางเราเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็ถ้าอบออกมาก็จะได้เป็นรสธรรมชาติแบบนี้
อา
ก็เราก็จะมีรสชาติอื่นๆด้วยอย่างเช่นรสชาติเอ่อคาราเมล
ครับ อันนี้อะไรฮะคาราเมล
ก็คือกรอบแก้วบ้านเราอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
รสอบน้ำผึ้ง
น้ำผึ้งนะครับ
อันนี้รสธรรมชาติแล้วก็ต้มยำหม่าล่าอย่างเงี้ยค่ะก็คือได้เป็นเม็ดก่อนแล้วก็เราจะมาคลุกกับรสชาติที่เราต้องการแล้วก็ไปอบอีกรอบหนึ่งค่ะ
ครับ อา ครับ ครับ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ที่ที่โรงงานที่ใช้อบอยู่แล้วเนาะเดี๋ยว
ใช่
พี่พาผมไปทัวร์หน่อยครับ
ได้เลยค่ะ
เม็ดมะม่วงหิมพานต์คือถั่วชนิดหนึ่งที่มีรสชาติมัน หวาน กรอบ เป็นแหล่งของวิตามินต่างๆ และเกลือแร่ที่ดี สามารถนำมาใช้ในสูตรอาหารแบบวีแกน คีโตเพื่อสุขภาพ ประโยชน์ของเม็ดมะม่วงหิมพานต์ไม่ได้มีแค่นี้นะครับ แต่ยังช่วยในเรื่องของระบบไหลเวียนโลหิต ระบบหัวใจ ลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ ช่วยในเรื่องการมองเห็น ต้านโรคเบาหวาน คุมน้ำหนัก และอีกมากมายเลยครับ เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่กันในห้องอบแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
คือผมอยากรู้แล้วแหละว่ากระบวนการหลังจากได้เม็ดมะม่วงหิมพานต์มาต้องทำยังไงบ้าง
ก็เราจะสั่งเม็ดดิบมานะคะก็จะเป็นเม็ดดิบแบบนี้ใช่แล้วก็เราจะเอามาคัดเม็ดที่ไม่สวยดำดำมีจุดแล้วก็
ครับ เม็ดดิบจะอยู่ตรงนี้ครับ ครับ
เม็ดเล็กๆป่นๆออกแล้วก็เสร็จแล้วเราก็จะมาคลุกด้วยน้ำมันนิดนึงค่ะ
มาคลุกด้วยน้ำมันทางด้านหลังนู้นครับ
ใช่ทางด้านหลังแล้วก็เสร็จแล้วก็จะเข้าเอาเข้าเตาอบเตาอบนี้ค่ะด้วยความร้อนแล้วก็เวลาอุณหภูมิที่เป็นสูตรของทางเราค่ะ
ครับ อ่า เป็นเคล็ดลับที่บอกไม่ได้
ใช่เลย
<laughs> อันนี้คือเพิ่งออกมาจากเตาเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ชิมได้ไหมครับ
ชิมได้เลยค่ะ
อุ๊ยขอลองหน่อย
อันนี้เป็นมะม่วงเป็นอัลมอนด์
อุ๊ยกำลังร้อนๆเลย
ถ้าทานตอนร้อนมันจะอร่อยกว่าตอนที่เย็นแล้วนะ
อืมอืมอืมอร่อยอร่อยกว่าจริงๆอร่อยกว่าจริงๆอัลมอนด์มีอัลมอนด์อยู่ข้างหลังด้วย
ใช่ค่ะ
อืมผมก็เอาของเขากินหมดเลยแล้วเอาของพี่มากินหมดเลย
เอาไปเลยอีกสองโล
อ่าขอบคุณครับ เอาแล้วอย่างนี้เม็ดมะม่วงหิมพานต์เนี่ยมีกี่เกรดครับ
ที่ทางเราใช้นะคะจะมีสามเกรดค่ะอันนี้ก็จะเป็นเม็ดเกรด
ครับ
B แล้วก็มีเกรด A แล้วก็จัมโบ้
คือแต่ละแต่ละประเภทแตกต่างกันยังไงครับ
แต่ละประเภทก็จะอยู่ที่ไซส์ค่ะก็คือจะขนาดใหญ่กว่ากันขึ้นไปอันนี้
อ๋อ ครับ
B แล้วก็ A ก็จะใหญ่กว่า B จัมโบ้ก็จะใหญ่กว่า
ครับ
A อีก อย่างเงี้ยค่ะ
มีมีมีตัวอย่างไหมครับ
ก็คือ พอดี A กับจัมโบ้ตอนนี้ลูกค้าไม่ได้สั่งเพราะ A กับจัมโบ้แพงกว่าเยอะ ถ้า A กับจัมโบ้ลูกค้าต้องสั่งเป็นพิเศษถึงจะเอามาอบอะค่ะถ้าปกติเลยทางเราก็จะจำหน่ายเฉพาะเม็ด
อ๋อ ครับ อืม ครับ
B อย่างเดียว
อันนี้ก็คือมาตรฐาน standard
ใช่เพราะว่าราคามันจะรองนิดนึง
อ่า
ถ้าลูกค้าสั่ง A กับจัมโบ้ก็ถึงจะสั่งมาอบ
เอาแล้วอย่างนี้ผลิตภัณฑ์อื่นๆนะครับก็ใช้กรรมวิธีในการอบเหมือนกันเลยไหมฮะ
ก็คล้ายๆกันค่ะ
ครับ
ก็คือถ้าอัลมอนด์อย่างเงี้ยเราก็จะไม่ต้องคลุกน้ำมันแหละเราก็จะอบได้เลย
อ๋อ ครับ
ส่วนถ้าเป็นรสธรรมชาติก็คือไม่ต้องใส่เกลือถ้าลูกค้าสั่งอบเกลืออย่างเงี้ยก็คือจะใส่เกลือแล้วถ้าลูกค้าสั่งรสต้มยำรสหม่าล่ารสลาบรสอะไรต่างๆเงี้ยค่ะเราก็คือจะเอาเม็ดที่อบเสร็จแล้วไปคลุกกับรสชาตินั้นๆที่ลูกค้าสั่ง
ครับ อืม ครับ ครับ
แล้วก็เอาเข้ามาอบอีกทีนึง
อ๋อ
จนมันกรอบอร่อยเหมือนเหมือนเดิมอะค่ะ เพราะว่าพอไปคลุกมันจะไม่ค่อยกรอบแล้ว
ครับ ครับ
พอเอามาอบอีกรอบมันก็จะกรอบเหมือนเดิมก็จะได้เป็นรสชาติต่าง
ซึ่งตอนนี้มีทั้งหมดกี่รสชาตินะครับ
ๆของเราทำตอนนี้ทำหกรสชาติค่ะ
หกรสชาติครับ
ก็คือที่จะเป็นเซตปีใหม่ที่โชว์เมื่อกี้เนาะ
อ่า
ก็คือรสธรรมชาติรสน้ำผึ้งรสหม่าล่ารสต้มยำคลุกสมุนไพรแล้วก็รสกรอบแก้วค่ะ
ครับ ครับ อ๋อ เอาแล้วโอ้โหแล้วอย่างนี้คุณนาเขาทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ก็คือจะต้องเอาออกมาคนทุกห้าถึงสิบนาทีค่ะเพื่อให้เอ่อเสมอกันนะคะเพื่อให้โดนความร้อนเท่าๆกันทุกเม็ดแล้วก็สีผิวผิวก็จะสี
ครับ ครับ อ๋อ
เนียนทองอร่ามเหมือนกันทุกเม็ด
ก็คือเสมอกันทั้งเม็ดเลยไม่งั้นแบบบางทีอาจจะมีไหม้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ไม่งั้นก็จะน้ำตาลเข้มไปอ่อนไปอย่างเงี้ยค่ะก็คืออันนี้ก็จะแบบเซนซิทีฟมากต้องคนบ่อยที่สุดเท่าที่จะบ่อยได้
อ๋อครับ อ๋อ เอาล่ะครับก็กระบวนการนี้เรียบร้อยแล้วเนาะกระบวนการอบเรียบร้อยแล้วขอไปดูกระบวนการแพ็กเกจหน่อยครับแพคเกจจิ้ง
ได้เลยค่ะห้องถัดไปค่ะ
ห้องห้องห้องถัดไปนะฮะ นำไปเลยครับ
เชิญค่ะ
ครับ อ่าถึงแล้วถึงแล้วนี่
เชิญค่ะ
ห้องนี้นี่คือผมต้องใส่หมวกด้วย
ใช่ต้องใส่หมวกก่อนล้างมือก่อนค่ะ
ใส่หมวก แล้วก็ล้างมือก่อนด้วย
ใช่ค่ะถึงจะเข้ามาในห้องแบ่งบรรจุได้ค่ะ
โอ้ ครับ โอ้ แล้วในห้องนี้ทำอะไรบ้างครับเนี่ย
ห้องนี้ก็คือจะเอาเม็ดที่อบแล้วมาจากห้องนู้นเนาะแล้วก็จะมาแบ่งบรรจุด้วยเครื่องแบ่งบรรจุเครื่องชั่งอัตโนมัติเครื่องนี้ค่ะเสร็จแล้วชั่งเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะไปซีลด้วยเครื่องนู้นค่ะ
ครับ อืม อ๋อ ครับ ครับ
ซีลก็จะมีซีลธรรมดาแล้วก็ซีลที่ใส่ลมไนโตรเจนด้วย
อืม
เสร็จแล้วก็จะใส่กล่องหรือใส่เอ่อถุงแล้วแต่ที่แล้วแต่ลูกค้าสั่งแล้วก็ส่งค่ะ
ครับ อ๋อถามนิดนึงครับทำไมต้องเป็นลมไนโตรเจนนะครับ
ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อการถนอมอาหารค่ะ ถ้าใส่ไนโตรเจนก็คือจะถนอมอาหารแล้วก็คงสภาพรสชาติของอาหารให้อยู่ได้นานขึ้นด้วย
อ๋อ ครับ เอาแล้วอย่างนี้เวลาที่แบบ อ่าใส่ในแพ็กเกจอะครับจะมีแบบปริมาณไหมฮะว่าเป็นไซส์ไหนไซส์ไหนอะไรยังไงบ้าง
ใช่ก็คือจะต้องแล้วแต่แบ่งบรรจุเป็นกี่กรัมอย่างเงี้ยค่ะเราก็คือจะเซตที่เครื่องว่าเอากี่กรัม
ครับ อืมแล้วอย่างนี้หนึ่งถุงที่แพ็คไปเนี่ยครับอยู่ได้นานขนาดไหนเอ่ย
ถ้าเป็นถุงที่ไม่โดนแสงอะค่ะถุงฟอยล์แล้วก็ใส่ลมไนโตรเจนอย่างเงี้ยก็อยู่ได้หนึ่งปีค่ะ
ครับ โอ้หนึ่งปีเลย
สามร้อยหกสิบห้าวันในอุณหภูมิปกติไม่ต้องแช่ตู้เย็นถ้าเป็นถุงใสถุงที่เห็นเนื้อเม็ดอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ก็จะได้น้อยกว่าก็ได้ประมาณหกเดือนอย่างเงี้ยค่ะก็จะเริ่ม
อืม
กรอบน้อยลงไปเรื่อยๆก็จะไม่เหมือนถุงถุงมืดสนิทที่ไม่โดนแสงแล้วก็ใส่ไนโตรเจน
ครับ
ค่ะ
ถามนิดนึงครับแล้วอย่างนี้ทางปตทเข้ามามีส่วนร่วมในในในส่วนไหนบ้างครับ
ตอนนี้ปตท ช่วยนำไปจำหน่ายที่ร้านสหกรณ์ชุมชนยิ้มได้ที่ตึก Energy Complex ค่ะ
ครับ
ก็นำไป สี่ตัวแล้วค่ะ ก็จะมีเม็ดมะม่วงอัลมอนด์ลูกพรุนแล้วก็กล้วยหนึบหนับค่ะ
ครับ แล้วผลตอบรับที่ได้จากการนำสินค้าไปขายกับทางปตทเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ตอนนี้ปตทก็จะสั่งประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์ครั้งหนึ่งประมาณครั้งละ
ครับ
ห้าถึงหกโหลประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ
ก็คือน่าจะเพิ่งเริ่มมั้งต่อไปก็น่าจะเยอะกว่านี้
อ่าแน่นอนครับ พี่ลูกปลาครับแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าคนดูคุณผู้ชมสนใจเนี่ยเขาสามารถสั่งซื้อยังไงได้บ้าง
ก็จะมีออนไลน์กับออฟไลน์ค่ะถ้าออนไลน์ก็
ครับ
search คำว่าวิสาหกิจชุมชนมะม่วงหิมพานต์จะเจอทุกช่องทางเลยค่ะ Facebook Instagram Lazada Shopee TikTok ประมาณนี้ค่ะ
อืม ครับ
แล้วก็ถ้าออฟไลน์ก็คือจะมีร้านค้าเอ่อแถวนี้เนาะแถวบ้าน
ครับ
แล้วก็จะมีใครที่อยู่ใกล้อยู่จตุจักรเนาะก็ไปสั่งซื้อเออไปซื้อได้ที่ร้านสหกรณ์ชุมชนยิ้มได้ที่ตึก
<laughs> ครับ
Energy Complex ก็ได้ค่ะ
อ๋อ พี่ลูกปลาครับคือที่เนี่ยเป็นวิสาหกิจชุมชนเนาะแล้วมันส่งเสริมด้านรายได้ให้กับคนในชุมชนยังไงบ้างครับ
ก็เราให้คนในชุมชนแถวเนี้ยค่ะเข้ามาทำงานได้เป็นรายได้ตามรายวันรายชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วแต่ว่าตามออเดอร์เราด้วยเนาะมีออเดอร์มากเราก็ต้องจ้างคนเยอะมีออเดอร์น้อยเราก็เอ่อไม่ไม่กี่คนเงี้ยค่ะถ้าช่วงที่เยอะอะค่ะก็เราก็จ้างคนแถวนี้ได้เป็นยี่สิบสามสิบคนเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ อืม
แล้วก็ถ้าออเดอร์น้อยก็ไม่กี่คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราก็ให้ค่าจ้างเป็นรายวันรายชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ดีจังเลยครับถือว่าเป็นการช่วยส่งเสริมเนาะช่วยส่งเสริมให้คนในชุมชนมีรายได้เสริมด้วยไปอีกไปอีกในทางหนึ่ง
ค่ะ ใช่บางคนก็เป็นรายได้หลักเลยค่ะ
อ้าวเหรอครับ
ใช่บางคนอย่างเช่นน้าเขาก็มาทั้งวันอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นรายได้หลักเลย
ครับ อ๋อโอ้ยดีดีมากเลยครับ ครับก็เท่าที่ฟังมาเนี่ยขั้นตอนการผลิตอะไรต่างๆเนี่ยไม่ไม่ได้ยากเลยเนาะแล้วก็นอกจากนี้นะครับเม็ดมะม่วงหิมพานต์ก็จะมีประโยชน์เยอะเลย ทำอาหารได้ด้วยนะคุณผู้ชมแล้วก็ นอกจากจะมีประโยชน์แล้วทำอาหารได้แล้วเป็นของทานเล่นได้แล้วด้วยเนี่ยวิพอพูดถึงเรื่องอาหารผมหิวแล้วคุณผู้ชมผมว่าเราไปทานอาหารที่ทำมาจากมะม่วงหิมพานต์กันเลยดีกว่าครับ ไปเลยครับ ไปครับไปครับ
ค่ะ
โครงการชุมชนยิ้มได้กลุ่มปตทนอกจากจะช่วยส่งเสริมพัฒนาศักยภาพชุมชนและพัฒนาสินค้าแล้วกลุ่มปตทยังเข้ามาเป็นที่ปรึกษาเสริมองค์ความรู้ด้านธุรกิจการสื่อสารการตลาดเพื่อให้เกิดการยกระดับสินค้าและสร้างโอกาสทางด้านธุรกิจให้แก่ชุมชนอีกด้วย โดยสามารถสนับสนุนชุมชนผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ชุมชนยิ้มได้ ดอท คอม และ Facebook Page ชุมชนยิ้มได้โดยกลุ่มปตท เอาละครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ร้านแม่ลาปลาเผาแล้วครับซึ่งร้านนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งร้านอาหารที่ขึ้นชื่อในจังหวัดสิงห์บุรีนะครับเขาบอกว่าเปิดมาแล้วเกือบห้าสิบปีเลยครับ และเมนูขึ้นชื่อของที่นี่นะส่วนใหญ่จะเน้นไปที่ปลาช่อนครับคุณผู้ชมอ่ะนี่อยู่ข้างหน้าผมแล้วตอนนี้เลยโอ้ไม่รอช้าเลยผมแนะนำเลยดีกว่าครับนี่เมนูขึ้นชื่อ signature ของที่ร้านนะเมนูแรกเลย ปลาช่อนเผานะครับเขาก็จะนี่ครับทานคู่กับ สะเดานะครับแล้วก็น้ำปลาหวานแล้วก็มีนี่นะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วย อีกหนึ่งเมนูเมนูนี้เลยครับนี่เมี่ยงปลาช่อนนะครับเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ขึ้นชื่อนะครับนี่เลยมาฝั่งนี้บ้างดีกว่าปลาช่อนผัดพริกขิงนะครับมีนี่อีกโอ้โหนี่ห่อหมกปลาช่อนนะครับปลาช่อนฟูครับแล้วก็ ต้มยำพุงปลาช่อนนะครับและยังมีเมนูอื่นๆอีกนะครับแต่ว่าวันนี้เราคัดสรรมาให้แล้วว่านี่เลยคือเมนู signature ที่ต้องมากินครับยังมีนี่ด้วยนะครับนี่แกง แกงคั่วหอยขมนะครับมีไก่ทอดซอสมะนาวครับผม ผมว่า อย่ารอช้าเลยดีกว่าคุณผู้ชม ผมรู้สึกว่าโอ้โหเมนูอาหารมาขนาดนี้แล้ว ต้องจัดแล้วครับผมขออนุญาตนะครับขออนุญาตจกเลยครับคุณผู้ชมครับขอข้าวสวยมาเลยครับ อืม เอออันนี้ดี กลมกล่อมเลยคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับที่นี่นะครับนอกจากอาหารจะอร่อยแล้วนะครับยังมีของฝากด้วยนะครับซึ่งของฝากที่เนี่ยที่เป็นขึ้นชื่อเลยนะฮะจะเป็นผลิตภัณฑ์จากปลาครับจะมีปลาช่อนนะครับปลาสลิดนะครับมีกุนเชียงปลาด้วยคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขออนุญาตกินให้เสร็จก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เราไปดูที่ร้านของฝากกันครับ อืม มาถึงแล้วครับสวัสดีครับพี่อะไรครับ
ชื่อเกดค่ะ
พี่เกต
ค่ะ
โอ้ในร้านนี่มีลูกค้าเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย
ก็เรื่อยๆค่ะ
ถามนิดนึง
ค่ะ
ที่นี่อะไรเด็ดอะไรที่มาถึงแล้วต้องซื้อแน่นอน
เออ แต่ที่มาซื้อกันก็จะมีปลาช่อนแดดเดียวที่เป็นแบบ
ครับ
แช่แข็งอะพี่
อ๋อจะอยู่
แล้วก็จะมีแบบปลาสลิด
ครับจะอยู่ในตู้ข้างหน้านี้
แดดเดียวเหมือนกันใช่ค่ะ
ครับ
ก็จะมีแบบหั่นชิ้นก็มีค่ะพี่
อ๋อ
สำหรับเอาไปทอดได้เลย
เขาบอกว่าปลาช่อนแดดเดียวที่เนี่ยอร่อยที่สุดในประเทศไทยเลยเหรอโอ้
ใช่ค่ะ
แล้วข้างหน้าตรงนี้เนี่ยอะไรฮะเนี่ย
ข้างหน้าที่จะเป็นเป็นแบบปลาช่อนฟูปลาช่อนฟูผัดพริกขิงค่ะพี่ที่ทานอยู่ในร้านค่ะ
อ่า อ่า
ค่ะแล้วก็จะมีแบบพวกน้ำพริกนรกพวก
ครับ
นรกปลาช่อนแมงดาสลิด
อืม
แล้วก็น้ำเออปลาร้า
อ่า
ใช่ค่ะ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมไปเดินดูก่อนครับขอบคุณมากครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ไปครับคุณผู้ชมไปครับ นี่อันนี้มีเค้กปลาช่อนด้วยนะ เค้กเนื้อปลาช่อนนี่อันนี้นี่ของเด็ดที่นี่ครับ กลุ่มปตทให้ความสำคัญกับคุณภาพชีวิต เศรษฐกิจ และความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของชุมชน พร้อมร่วมบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกร และชุมชนทั่วประเทศ โครงการชุมชนยิ้มได้ โดยมุ่งเน้นการเพิ่มช่องทางประชาสัมพันธ์ สร้างการตลาดให้ชุมชน ผ่านช่องทางการประชาสัมพันธ์ของกลุ่มปตท และสร้างโอกาสในการจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ของชุมชน เป็นพื้นที่สังคมออนไลน์ และยกระดับโครงการสร้างโอกาสทางการค้า ด้วยการสนับสนุนชุมชนผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท ชุมชนยิ้มได้ ดอท คอม และ Facebook Page ชุมชนยิ้มได้โดยกลุ่มปตท สัปดาห์หน้านะครับ รายการ Joy's Day จะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนนะครับ อย่าลืมติดตามกันได้เลยนะครับ ทุกวันอาทิตย์เวลา สามทุ่มครึ่งนะครับ และสามารถชมย้อนหลังได้ที่ YouTube Munwork Channel และเพจ Facebook Joy's Day ถนนแห่งการเดินทางครับ สำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ